เริ่มถ่ายแล้วนะ ลุยโกโก้ เอาตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันนะ มันรอบพ่อขุนอะ
ชี้จ้า
ใช่เห็นจริงจังแต่ไกล
โอ้ยเขายังไม่เปิดกันเลยอะ
น่าจะตอน เย็นกว่านี้ ตอนนี้เพิ่ง4 โมง
ไม่ได้ขังไอโก้ไว้ในห้องน้ำใช่ไหมนะ
เอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกัน มีโป้งเหน่งด้วยต้องกินโป้งเหน่งละ
ไหน
นั่นไงคนนั้นซื้อโป้งเหน่งมา แต่ลูกจะเล็กหน่อย
ร้อนน่าจะใส่หมวก
เอ้า อ๋อมันเป็นรอบสระตรงนี้มีอยู่ติ่งหนึ่ง แต่ว่าตลาดรอบสระเลย
จบแล้วมีเท่านี้หรอ
มันเป็นนี่แหละตรงนู้นก็เป็นเวที
ฉันนึกว่ามันจะ
ไม่หรอกมันมีข้างนู้นอีกไงอ้วน ใช่ พาเจ้ามาตากแดดป่ะนี่อ้าวไปไหน เจ๊ถ่ายไว้เฉย ใจเย็นดินุ่ม
เมาไม่ได้เลยมาเดิน
เฮ้ยบอกว่ามาตอนเย็น
ตลาดไม่ค่อยเปิด
เราวนนี่ไหม เราวนนี่ก่อน แล้วก็วนออกนู่นแล้วก็มานี่มันน่าจะเป็นสี่เหลี่ยม
รู้จักใครบ้างในห้องนี้
เอา ซื้อกลับเน้นซื้อกลับแล้วกัน โอ้โหอ้วนดูอันนี้ดิ นี่โป้งเน่งโป้งเน่งโป้งเน่ง เอาอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งครับ
ไม่มีไส้กรอกนมแดด
เอาเหรอเอาปะล่ะ
มีเปาจีด้วย
อ่า ไม่รู้จักอ่ะ
คอยจี
เอาไหมล่ะ
ซาลาเปาเอาไปจีจีจี
อ๋อเวรกรรม
อันนั้นอะว่าลองไปดูดิ
นึกว่าชื่อยี่ห้อ ไปดิไป
ภาพมันเอียงอ่ะ
มันเอียงจิแล้วพี่ตั้งแนวตั้งอ่ะ เท่านี้เหรอ
อืม
จะเอาไหม เอาไหม เอาไหม ลองดู
ป๊อปมันจะมากินร้านนี้ วิจะเอาของดองดีไหม
เอาไหมล่ะ
นอแซลมอนดองนั่น
ไปดิ แซลมอนดอง แซลมอนดอง
ไม่เอาดีกว่า
เอ้า
แซลมอนมีแต่มัน
มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละโอ้ดูซูชิ โอ้โหย แต่ว่าโคตรซูชิ เรื่องเลยหนุ่ม
อันนี้ปลาดอง
ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่พี่ว่า10 แถม 1ชิ้นละ10 บาทใช่ ชิ้นละ10 บาท
อันไหนคะ
เลือกไม่ออกอ่ะเลือกไม่ถูกเลย ว่าเลือกเลย อืม อะไรอ่ะ อืม หึ เจ้าเหรอ
เหมือนเด็กนี่นะ
<laughs> นู่นดูข้างบนดิ อีกแล้ว199นะ
ก็สำนักไหม
แล้วก็แต่ไอ้นั่นพี่ไม่รู้อันนั้นนะพี่ไม่รู้แต่ไอ้ข้างบนละ199ต้องถามเขาว่าไอ้ลุงนั้นเท่าไหร่ นู่นตรงฝั่งนู้นนะมีเยอะเลย แก้วฝั่งนู้นอ่ะ
นั่นของน้อง
โอเคเอาไหมล่ะ ไม่เอาย้าย ถอยต่อถอยต่อ อืม ไปนครปฐมครั้งนั้นก็ พอก่ะ ได้กลิ่นขนุนอ่ะนี่ไง จำปาดะทอด โอ้โหดูดิ เป็นภูเขาเลย ใช่ เจ้าเหรอแมว
ไปสับกินเนี่ยมันย่างน่ากินเนาะ
อืม ไม่กินนกกระทาแมวแล้ว นี่ไงไก่นี้ ไก่นี้ที่ตามหา ชิ้นกี่บาทครับเนี่ย
อันนี้50 บาท
50
ปลาอยู่ที่
50
แถวเนี้ย
ก็เอา
ข้าวเหนียวเพิ่มไหมคะ
ไม่ครับ
100 บาทค่ะ
อันนี้อยู่ตรงนี้กล้องค้อนนะครับ
สาหร่ายสาหร่ายจ้ะตัวนี้คนแพ็คตัวนี้คนก้อน
ขาล่าครับอ๋อ อ๋อ โอเค <laughs> ผมดูค้อนกัน <laughs> ขาล่า
ซื้ออะไร ซื้ออะไรบ้าง
นี่ไก่ทอดไก่ที่อยากตามหามานานที่อยากได้
ไก่เกาหลี
อ๋อเอาไหมล่ะ
เราจะกินหมดไหม
ไม่หมด ยังไงก็ไม่หมด
เดี๋ยวไม่เอาถ้าไม่กินไม่หมด
โอเค ใช่ โอ้ ขนมลา ลาม้วนอะไรอ่ะ
กินไม่ กุ้งนาย่าง เอ้ยไม่ใช่ปูนา
บูนา
เดินนานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ ฉันจำได้
ไม่มีไก่ก่อนแล้วเลย โอ้โห ทางหูลูกกันทุกคนเลย หมูท้าอ้วน อ๋อ ไอ ไอหมูทานี้เปล่าที่ออกเสือร้องไห้ ใช่ไหม
มันมีหลายร้าน
เออแต่มันมีหลายร้าน
กินไหม
อืม150สตรอเบอรี่ อืม ยัง นี่เราเพิ่งครึ่งทางเอง แล้วก็เลี้ยวนู่นอีกแล้วก็โค้งนู่นอีกรอบนึง ก็จบ นี่ก็จะ500เลยนะ ที่เราซื้อมา ไปดู บุฟเฟ่นี่อ้วนผสมได้
แต่เรามีห้องอยู่แล้วนึกออกไหม
อ๋อ อืมเอาเผื่ออย่างอื่นที่อ้วนมันอยากกินแล้วมันไม่มีไง มีฉีกมีไก่ฉีก อันนี้ไม่เท่าไหร่ คงวุ้นอีกไหม
ว่าหิวใช่ไหม
ไม่ถามดู ลาซานญ่า
อ้วนกิน
อันเท่าไหร่วะ
อ้วนซื้อให้อ้วนก็บอกไม่ชอบ
อันไหนอ่ะ อืมอันนี้เท่าไหร่ครับ
บาทละ60 บาทครับ
60 บาท
เป็นลาซานญ่าเนื้อ70 บาท
อ๋อเป็นเนื้ออืมใช่เอาอันนี้อันหนึ่งครับ
เอาไป
อืม มี ครับ หมึก หมึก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  อืมตรงนี้นี่แดดส่องเต็มเลย
เอามาเดิน
เห็นใจร้านเลยว่ะ เออมันคืองานอะไรก่อน
มันไม่มีชื่องาน
<laughs> ใช่ มันคืองานอะไรวะ
เอิญบอกว่าหนูใส่กางเกงแบบนี้แล้วมันดูไม่อ้วน
ใช่
แต่นี่มันกางเกงไซส์ L แล้ว
<laughs> ก็เรากินจะดูดิกินแต่ละอย่าง โอ้โหยับ
อ้วนซื้อของกิน
เอ้า เราก็ใช้ย่อยที่ไหนยุยงละ
ส่งเสริม
เออส่งเสริม
กระเป๋าว่างแล้ว บอกว่าแฟนที่ดีต้องส่งเสริมกัน
จ้า โอ
เดี๋ยวดูก่อนได้นะครับเค้กนมสดนะคะ40บาททุกกล่องเล
เอาไหมอะ เอาไหมล่ะ
เอาดิ
เอาดิเอาก็เอาเลือกเลย
ยทำไม่หมดแช่เย็นเก็บไว้ได้แค่
บอกแล้ว
7 วันนะคะ ไม่หวานไม่เลี่ยนนะคะเป็นเค้กนมสดนะจ๊ะ เลือกก่อนได้นะครับ40
นมสด
บาททุกกล่องเลยจ้า
นั่นไหน
ชอบกินมะพร้าว
เลือก
เอาแบบนี้ดีกว่า
อันนี้
ครับ
เค้กช่อง ราคาเดียวทั้งร้านเลย
เอาไงเอาไหน
40 บาททุกกล่องเลย
อันนั้นเอาอันนี้ครับ
อย่างเดียวเหรอครับ
อันเดียวเหรอครับเขาบอกว่าไม่พอหรือเปล่า
เอาอันนี้ด้วยครับอัน
เลือกก่อนได้นะครับเค้กนมสดนะครับ40
นี่
บาททุกกล่องเลยจ้า
พอก่อนพอละ สองอัน <laughs> สองอันแล้วกันเลย <laughs> เฮ้ย ครับ
ไม่พอมาไม่ได้นะ
ไม่พอไม่พอมาใหม่ด้วยนะ
อีกยาว
อือหือ
น่าจะขายดี
แวะกันก่อนได้จ้า
อือหือว่าดูอันนี้ดิ ช่ำๆอ่ะ อืม ฝั่งนี้ของเด็ดเยอะ ลูกชิ้นนี่ไหม โอเค หืม โอเค อะไรอ่ะ พิซซ่าอ้วน พิซซ่า10 บาท <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
อะไรอ่ะ
ตรงนู้นเขามีอะไรวะอ๋อกันเล่นพวกยิงปืนอะไรปะ เหมือนมันเหมือนงานกาชาดเลยเนาะ เคบับอ้วนเคบับเคบับ อ๋อมันคือแป้งเคบับเหรออันนั้นอะ
เดี๋ยวรู้
<laughs> เคบับอะเคบับเคบับ อุ้ย ดูตุรกีแท้ด้วยนะ
ไม่เขาใส่ผักเลยเนาะ
แต่อันนั้นมีผักพูนนั้นมีผักเห็นปะ ผักอยู่ข้างล่าง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รถพ่อค้าทะเบียนหมายเลขทพเก้าชช้าง852กรุงเทพมหานคร โตโยต้าทพเก้าชช้าง852กรุงเทพมหานครกรุณาขยับรถด้วยนะครับ ที่เขามีการ รับปริญญาก็ใช้พื้นที่ตรงนั้น รบกวนขยับพื้นที่จอดด้วยนะครับ
ครับ
เอาไก่ที่สองอันแยกผักได้ไหม แต่อันนี้ไม่ใส่ไก่
<laughs> เออเนาะ
ไม่ใช่เขาโรยไก่แล้วพอ
ใส่ที่หลัง ใส่ไก่ที่หลัง
ใส่ไก่แล้วก็
อืมไก่แล้วก็ชีส
<laughs>
ฉ่ำๆมาก
เอาไก่
นั่ง มันเสียงมาจากไหนวะ อ๋ออีร้านน้ำนั่น ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
อร่อยหวานโดดเจ้
อ๋ออะไรวะจอยเจอโอเคน้อง ตัวว่าพูดอะไรวะ
ดูแก่ๆไม่ได้ยินนะ
<laughs> เอาอะไรเพิ่มไหม โอ้ยำตรงนี้จะหมดแล้วหรือว่าเขาเพิ่งมาเติมวะ
ที่มีของเล่นเด็ก
มันคืออะไรอ่ะ ของเล่นเด็ก หึ รถบังคับ
100 บาท
ใช่
ขับไกด์โก้
จ้า ไอ้ตัวตบทีนึงพังเลย
ไอ้ปลาหมึกนี่ดัง เปา
เอาเหรอ
หมึกกรุบบนนั้นน่ะ
อ๋อ
มันกินไม่ได้
อ๋อเกินนี้เหรอ
มากินที่มัน
หมดแล้ว หมูนะ จะดูไหมล่ะ แล้วก็มีแค่ตรงนั้นอ๋อมีตรงนี้อีกนิดนึง ไปดูสักรอบเดี๋ยวดูแค่ตรงถุงไอ้ลมนั่นก็พอละ
ใส่ตาไม่ถึงแล้วนะ
กิจกรรมข้างล่างนู้นไปกิจกรรม
เมื่อก่อนเขากระจัดแม่งขายเบียร์
อ๋อมีบิงโก บิงโกปลาโป่ง แล้วก็ยิงปืน บิงโกปลาโป่งยิงปืน
อาจารย์จะปา
จะปลาเหรอ
ตา หนาอ้วนเราจะได้เจ้าแมวจี้กลับบ้าน
โอ้ย วุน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 เหมือนตรงนี้ไหม เห็นวุนวุนอยู่นะ พ่อขุน สวัสดีครับ โอ้สายไหมสายไหมทำเองอ้วน เอาเกินตีน เอา เอาไหมล่ะ40 บาทนั่นไง ไปดิ
กินให้หมดเลยแม่
พอดีงบ
ใช้เงินเก่งชิบหาย
เออใช้เงินตามงบ
ใช้เงินเป็น
เอาไหมไป
ไปเลย
โอเค อ๋อ เอาตัว40อะครับ
ฟาร์ม
ฟาร์มพรีเมียมน่าจะเป็นป่า อ๋อพรีเมียมมันได้รังมีรัง เขาให้รังด้วยป่ะ
มันสีไม่เหมือนกัน
ใช่
ฟาร์มคือสีเรียว เอ้ย เราไม่เห็นนะเมื่อกี้มีไฟด้วย
ไปตรงนั้นใช่ไหม ปิ้ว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 อ่ะเห็นปิ้วปิ้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น บ้าบอ อ่ะ โอ้ยอยากกินน้ำ ไม่ใช่ส่งไปปิดกลุ่มนะ
เราร่มๆอ่ะ
โอเคตัวกลุ่ม
รู้เรื่อง
รู้เรื่องอ่ะรู้เรื่อง
ก็เลิกงานแล้วไปละ
ใช่เลิกงานแล้วอ่ะ กลัวไปกลุ่มใหญ่200กว่าคนไง <laughs> กลุ่ม manager งานไส้เลยนะ จบแล้วกลับมาที่เดิมแล้ว bye bye ทุกคน